ไม่อยากอ้วนนะคะ อย่าทำแบบนี้ก็คือเวลาที่เราไปประชุมนะคะ หรือว่าเราอยู่ในที่ทำงานเนี่ย เราไม่ควรกินของเบรก หรือขนมขบเคี้ยว หรืออาหารหรือเครื่องดื่มระหว่างมื้อ เพราะว่าแบบนี้ค่ะ ร่างกายของเรานะคะ เขาจะใช้พลังงานจากได้ทีละแหล่งเนาะแหล่งหลักๆ ก็คือแหล่งที่เป็น น้ำตาลนะคะข้าวแป้งน้ำตาล เส้นผักใบหัวนะคะ เหล่านี้ก็จะใช้เป็นหมวดแรกนะคะ แล้วหมวดถัดไปก็จะคือจะใช้ไขมันเดิมที่สะสมรวมถึงไขมันที่มาจากอาหารนะคะ ก็จะเป็นในหมวดพลังงานที่ 2 เหมือนก๊อก1ก๊อก2เนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าตอนเช้าหรือว่าตอนบ่ายๆนะคะ เรามีการกินระหว่างมื้อเนาะอาหารที่เรากินตั้งแต่มื้อแรกนะคะ มันก็จะถูกใช้งานนะคะ ซึ่งเกือบใช้เกือบจะหมดแล้วล่ะกำลังจะสวิตช์ไปใช้ไขมันบ้างแล้วนะคะ แต่เราก็เติมอาหารใหม่เข้าไปนะคะ ร่างกายก็อ้าวไม่เป็นไรของที่มีอยู่เดิมตามพุงตามแขนตามขาเก็บเอาไว้ใช้ของใหม่ดีกว่านะคะ ของเก่าที่กินตั้งแต่มื้อเช้าใช้ไม่หมดเก็บกลับไปเป็นพุง มื้อสายๆระหว่างมื้อนะคะ มื้อเบรกกินเข้าไปอีกใช้ไม่หมดเก็บไปเป็นพุง มื้อเที่ยงกินอีกเก็บไปเป็นพุง เก็บสะสมเก็บไปเก็บมาเก็บไปเก็บมานะคะ ปรากฏว่านะคะสะสมแบบว่ารอบเอวเนี่ยนะคะ ก็เกือบ 40 กว่านิ้วนะคะ คุณครูวีนี่เคยรอบเอวนะคะ 40 นิ้วมาแล้วนะคะ ก็คือจะบอกได้เลยว่าก็คือกินตลอดเวลาไม่มีเวลาพักเบรกนะคะ เวลาไปประชุมที่ไหนนัดไหนแมตช์ไหนกินตลอดนะคะ กาแฟขนมนะคะ อยู่ที่ทำงานกินตลอดเหมือนกัน แต่ว่าหลังจากที่เข้าใจเรื่องนี้ว่าร่างกายของเราใช้พลังงานได้ทีละก๊อกนะคะ เราจึงเว้นระยะการกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมื้อสุดท้ายถึงมื้อแรกของวัน ยิ่งเว้นได้นานเท่าไหร่นะคะ ยิ่งใช้ของเดิมได้อย่างสุดยอดนะคะ การออกกำลังกายช่วยได้ส่วนหนึ่ง แต่การเว้นระยะการกินแล้วสับก๊อกไปเป็นก๊อกที่ 2 ที่เป็นไขมันนั้นสุดยอดแล้วก็ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ทีนี้ถ้าใครนะคะ อยากที่จะลดน้ำหนักลดไขมันลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ คุณครูวีบอกว่ามันได้ผลมากๆเลยนะคะ ลดไปมากกว่า 5 นิ้วนะรอบเอว ลองไปใช้ดูนะคะ บ๊ายบาย